<coughs> คือถ้าเป็นเรื่องแบบเนี้ยเกิดกับตัวของพวกคุณอะ แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าไงเขาก็พูดถึงคุณอะ เขาเอ่ยชื่อมาอย่างเงี้ยอะ แล้วเรื่องเรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องจริงอะหนูถามเลยว่าใครเป็นใครใครไม่รู้ตัวบ้าง หนูยอมรับเลยนะว่า วันนั้นอะปีใหม่ที่ผ่านมาเนี้ย คือเจอกันจริง นะเผื่อไม่เชื่อ คือเจอกันจริงๆ แต่หนูก็อยากรู้ว่าเอ้า แล้ว ถ้าเขาแบบ จะว่าหนูแบบอย่างนั้นน่ะทำไมเขาไม่หันมาแบบด่าหนูต่อหน้าเลยล่ะนี่คือมันผ่านมาแปดเดือนแล้ว มันก็ต้องมีการแบบ คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองอะ ถูกไหม แป๊บนึงนะ หนูยังไงนี่ไม่หมด <coughs> แล้วก็ หนูได้รับคอมเมนต์หนึ่งมาว่า เนี่ยเป็นเพราะว่า หนูไม่สวย อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบมาด่ามาบูลลี่อืม หนูก็แค่อยากจะรู้ว่าเอ้า คือ คือหนูไม่สวยอ่ะหนูไม่เคยบอกนะว่าตัวเองหนูอะสวยหรือว่าหนูน่ารัก แต่ว่าหนูก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนหนูก็ ไม่ได้ไปด่าใคร ไม่ได้แบบไปทำอะไรใคร ถูกไหมถึงหนูไม่สวยหนูก็อยู่ในมุมอับๆไม่สวยของหนูอยู่อย่างนี้หนูก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ไปพูดให้ใครเสียเสีย นึงนะ อืม หนูขอ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเปิดแชทแป๊บนึง สวัสดีครับ ใครอยากจะคอมเมนต์สวนหรือว่า คอมเมนต์ด่าก็ได้เลย เพราะว่าเรื่องทั้งหมดหนูก็ไม่ได้เป็นคนเริ่ม แล้วคนที่มาด่าหนูหนูก็จะบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่าอย่าลบเม้นต์นะอ่ะ <coughs> มันสลับจอไงวะ <coughs> อืม เดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อน อ่ะ ก็ดูนะ ว่าหนูไปจริงไหม อันนี้คือรูปวันที่และเวลา อันนี้คือจากโทรศัพท์หนูนะ อันนี้คือหนูถ่ายกับแฟนของพี่คิง เผื่อไม่เชื่อว่าหนูไป แล้วหนูจริงๆ หนูมีในคลัง story ไอ จี อีก ไม่เป็นไร หนูสามารถให้ทุกคนดูได้ หนูขอย้อนแป๊บ แป๊บหนึ่ง อืม ก็ตีสองครึ่ง วันที่หนึ่งที่ผ่านมา แล้วก็อันนี้มีคนบอกว่า อ่ะ อ่านกันเอง <laughs> หนูว่าไม่อยากจะพูด ยิ่งพูดยิ่งหนูไม่รู้อ่ะ อ่ะ นี่ คือคร่าวๆแค่ไม่ชอบที่พี่ไม่สวยเหมือนในรูปอะไรอย่างนี้ อืม หนูเปิดกล้องสดได้นะ คือจะทักส่วนตัวมาให้หนูเปิดกล้องเปิดหน้าสดได้นะ หนูไม่ได้ว่า อืม อันนี้ อันนี้คือหนูผิดไหม ที่ หนู อย่างนี้ แล้วคือเขามาบูลลี่หนู ว่าหน้าหนูเหมือนผี หนูผิดไหม อันนี้มันปีอะไรนะ สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหม เอ้ย สองพันยี่สิบสี่ <coughs> อ่ะ ต่อไป อันไหนวะ อ่ะ อันนี้คือวันแรกที่มีคนทักมา บอกว่าก็เล่นเกมโดนด่ามาเยอะไม่เห็นมีการเสียใจขนาดนี้ทำไมได้นะมิกซิกาคือถ้าหนูหิวแสงจริงอะป่านนี้หนูคงแบบ ไม่อยู่ตรงนี้อะอะหนูพูดตรงๆ ทุกวันเนี้ย หนู หนูเรียน หนู stream เอ้ยหนูไม่ได้ stream หนูเรียน หนูก็มีซ้อม มีแข่งของ All Star Lady อ่ะ หนูจะเอาเวลาไหนอะไปแบบไปสร้างแอคหลุมบ้าง ไปไปหิวแสงบ้าง ถ้าหนูหิวแสงอะหนูไม่ไปหนูตอนนี้หนูไม่ไปไกลกว่านี้แล้วหรอ ถูกไหมล่ะ หนูจะมาเอาอะไรกับเรื่องแค่นี้ แต่ว่าที่หนูออกมาเนี่ย หนูออกมาพูดเนี่ย คือหนูก็แค่ ออกมาแบบ คือมันมันหนูก็ออกมารักษาสิทธิ์ของหนูอะ หนูพูดตรงๆเลย ทุกวันนี้ไปเรียนคือไม่ได้แบบเรียนเลยนะ คือแบบไม่อยากจะเปิด TikTok มาเลยนะเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่มีกระจิกกระใจเรียนแล้ว มีอาการเสียใจเรียกดราม่าหิวแสง อืม ก็ถ้าเป็นตัวคุณเองอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะเสียใจไหม นะ อืม เมืองหนูก็ไม่ได้เข้า หนูไม่ได้เล่นสตาร์มาแบบเดือนเกือบสองเดือนแล้วอะ เดี๋ยวเขาขึ้น stream คืนนี้แถบอืม ไม่เป็นไร หนูบอกแล้วว่าหนูห้ามความคิดใครไม่ได้นะ เพราะว่าหนูก็ชี้แจงในพื้นที่ของหนู ถ้าเขาจะมารับรู้หนูหนูก็ไม่ได้ว่าอะไร หนูแค่จะบอก แล้วก็อันนี้มี ทักมาอ่ะ เขาพูดเองนะ คนนี้เขาบอกหนูเองนะว่าเปิดไปเลย เพราะเขาไม่ได้สนกาไก่อะไรแล้ว อ่ะ นี่ แต่เปิดแชทไปก็ไม่ได้สนใจหมูหมากาไก่ ที่ไหนหรอกนะคะ เพราะว่าไม่ได้ติดตามแต่แรก ไม่รู้ว่าติ่งแตกคุณอายุเท่าไหร่ อ่ะ ติ่งแตกคุณอายุเท่าไหร่ <laughs> อึ้งอยู่เหมือนกันนะ เมื่อกี้เลยสดๆ ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว อ่ะ สรุปคือไปด่าเขาก่อน รับไม่ได้ เลยไล่ลบเม้นคนที่ถาม ไล่บล็อกคนที่ถามงี้หรอ จะบ้า ฮ่าฮ่า ด่าเขาก่อนมาทำตัวน่าสงสารให้คนอื่นเห็นใจ อ่ะ หนูก็บอกกับเขาว่า ก็มองโลกบ้างนะคะ อะไรคือความจริงไม่ใช่เสียงมั่วๆ อันนี้หนูพูดจริงๆนะ คือ ไล่ลบเม้นคนที่ถามไล่บอก คือมันไม่ได้ถามอะคือมันด่าแก คือมันด่าหนูอะ เจอที่พัทยาครับที่บ้านพี่คิง ตอนนั้นหนู หนูไปเอาของที่ไอฟิว ไอฟิวเพื่อนหนูอะหนูไปเอาของ หนูลืมของไว้ แล้วมันเที่ยงคืนพอดี ก็เลยแบบอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งแล้วก็กลับ อันเนี้ยคือหนูไม่รู้ว่าหนูไปทำอะไรให้เขานะ แต่ว่าทักมายันไอจีอ่ะ ยังไม่จบ คนนี้ไม่จบ หนูก็บอกว่า ที่หนูบล็อกอ่ะ เพราะหนูรำคาญไง ถูกปะ คลิป TikTok หนูอ่ะ หนูลงถ่ายปกติ หนูก็ถ่ายปกติของหนูเลย แต่ว่า มาด่าในคลิปปกติ ทั้งที่มันไม่มีอะไรเลย อ่ะ เนี่ย แล้วคุณอ่ะ ทักมาหาเรา คุณรู้ข่าวดียัง ไม่ต้องพิมพ์อะไรกลับมาแล้วค่ะ โอเค ไม่พิมพ์ อ่ะ ไม่พิมพ์ โอเค นี่หมดยัง แล้วก็อันนี้คนนึง อ่ะ อยากทำทรงให้คนอื่นปกป้องไปด่าบุพการีเขาก่อน โดนกลับรับให้ได้ดิ บล็อกช่องผมได้บล็อกไปนะ ผมดูดีว่าสังคมจะปกป้องคนไหนมากกว่ากัน ทำทรงโดนบูลลี่ทั้งที่ตัวเองเริ่มก่อนโดนกลับรับไม่ได้หรอ หนูบูลลี่ยังไง ชื่อชื่อแก๊งแหม่มอะ แป๊บนึง ฮัลโหลพี่สปริงอยู่ไหม
อยู่น้อง
มีคนถามว่าแล้วชื่อแก๊งแหม่มนี่ใครเป็นคนเอาไปตั้งเหรอครับ
คือ อะไรนะคือก็บอกไปแล้วว่าชื่อแก๊งอ่ะมันคือมาเอามันไม่ได้แบบ ไปอะไรกับใครเขาเลย
อืม
คือทำไมถึงคิดว่าเป็นประเด็นนี้ที่แบบเอาไปแบบนู่นนี่นั่นทั้งๆที่ตัวน้องเองอ่ะเข้าเข้ามาอยู่แก๊งพี่ไม่ได้แบบว่าเป็นคนตั้งขึ้นมาหรืออะไรด้วยซ้ำพี่เป็นคนตั้งทั้งหมดแล้วตอนที่พี่ตั้งอ่ะเจตนาพี่บอกเลยว่าตั้งเพื่อแบบ เออเอาฮาเว้ยงั้นมาเอามันมันไหม มาเอามันกันได้สองแบบได้สองได้สองอย่างเลยคือมาเอามันมาเอาสนุกกันกับมาเอามันคือมาเอาตัวมันอะที่เราจะตีอะที่เราจะตีเขาตอนนั้นอะที่เราคิดกันไว้อะ
อืม
เออก็แค่นี้แต่ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าตัวอักษรตัวอักษรตัวหน้าที่มันเป็นภาษาคาราโอเกะอะมันคือ M กับ A แล้วก็ M มันก็เลยมารวมกันแต่ก็บอกคนอื่นตลอดว่าให้เรียก M A M นะ ไม่ได้ให้ไปเรียกชื่ออื่นไม่มี
ชื่ออื่น ชื่ออื่นไม่มี ฮ่าฮ่าฮ่าเขาพิมพ์มา เขามีคอมเมนต์ เอา
อืม
ก็คือพี่สปีก็บอกแล้ว คือเจาะจงจะมาเอาแก๊งหญิงแก๊งนั้นเว้ย แล้วมันชื่อเต็มว่ามาเอามัน ก็คือ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วคือผิดอะไร แล้วทำไมอ่ะ งั้นหนูถามหน่อย ทำไมต้องแปลงไปเป็นชื่อ ชื่อแม่เขา
ไม่คืออยากให้คนดูอะที่แบบเขาไม่ได้เขาไปเสพอะไรมาอันเนี้ยไม่รู้แหละแต่อยากให้คนดูอะเข้าใจน้องน้องมาหน่อยว่าคือเหมยลี่มันก็ยังเด็กแล้วแบบความเด็กของมันอะต้องมาเจอด่าอะไรแบบเนี้ยทักมาแบบเยอะๆอะไรแบบเนี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องอะ แล้วประเด็นคือ ถ้าเราตั้งใจจะแบบทำร้ายใครหรือต้องการที่จะแบบล้อเลียนใครหรือบูลลี่ใครจริงๆอะ มันก็ถ้าใครรู้จักสปริง
มันมีอีกหลายวิธีอ่ะ เออ ที่มันแบบจะดีกว่านี้
มันมีถ้าใครรู้จักสปริงจริงๆอ่ะถ้าจะล้อเลียนหรือบูลลี่ใครจริงๆอ่ะก็ก็คือพูดตรงๆไม่จำเป็นต้องแบบไปทำอ้อมๆหรือมันคือมันเชื่อมโยงกันยังไงวะคือกูอยากรู้มากเลย
อืม ใช่ ไม่คือแบบไอ้เหี้ยหนูพูดตรงๆเลยนะว่า คือมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยอะแล้วแบบการที่พวกพี่มาพูดว่า หนูเนี่ยไปล้อชื่อบุพการีเขาเนี่ยไปด่าเขาเนี่ย หนูไปด่ายังไง หนูไปล้อยังไง เออ แล้วคือมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยสักนิดหนูพูดตรงๆนะ ตอนนั้นที่ไปตั้งก็ไม่มีไม่เกี่ยวอะไรกันเลยอะสักกันนิดนึงอะ แต่คือแบบพวกคุณอะคิดไปเอง <laughs> อันนี้ขอพูดตรงๆนะ หนูพูดตรงๆเลยจริงๆนะ คือพวกคุณคิดไปเองจริง
คือไม่รู้ดิก็กลัว โอ้ย
ๆหมดคำจะพูด
ปวดหัว เออคืออะไรคือทักมาบอกไปด่าบุปการีเขาก่อนมึงไปด่ามึงไปด่าบุปการีเขาเหรอน้อง
<laughs>
อืม ก็ตามนั้นใครก็อยากให้แบบคนที่แบบเสพเสพแบบอะไรดูดูคลิปได้ไม่เกินสิบห้าวิหรือสิบวิแล้วเอามาตัดสินน้อง คนคนนึงอะไรเงี้ยหนูมองว่า อยากให้แบบ อยากให้อยากให้คิดกันเยอะๆอะ อยากให้คิดกันเยอะๆเรื่องแบบอะไรแบบเนี้ย อืมมันแบบ เอาจริงๆมันก็แรงนะถ้าหนูโดนบูลลี่เองแบบ หน้าเหมือนผีหรืออะไรเงี้ยคือเข้าใจเว้ยว่า beauty standard ของคนเรามันไม่เหมือนกันอะก็ต้องก็ต้องเข้าใจนิดนึง แต่ก็แบบ อย่าแบบอย่าทำแบบนี้เลย สงถือว่าสงสารเด็กเหอะ จริงถือว่าสงสารน้อง
ไหนมีเสียต่อให้มันรีพีท
อืมตามนั้น แล้วก็ ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะแบบตรงแบบรอบสุดท้ายละปิงจะไม่พูดอะไรละ ชี้แจงรอบสุดท้ายคือเรื่องชื่อแก๊งมันไม่ได้ไปพาดพิงใคร หรือต้องการจะไปพูดถึงใครในทางที่ไม่ดีหรือจะไปล้อเลียนใครชื่อแก๊งเราที่ตั้งขึ้นมาไม่ได้มีเจตนานั้นตั้งแต่แรก เลยสักนิดเดียวไม่มีความเกี่ยวข้องไม่ได้คิดถึงหรือไม่ได้ไม่ได้แบบมองว่าตั้งมาตรงนี้แล้วจะไปล้อเลียนจะไปบูลลี่จะไปด่า คนอื่น หรือพาดพิงถึงคนอื่นที่คนเอามาด่าน้องกัน อันนี้ชัดเจนนะ อืมแค่นั้นเลยครับ ส่วนคนที่มาด่าน้องอะ ที่แบบมาบูลลี่น้องต่ออะมาด่าน้องในแชทส่วนตัวหรือในคอมเมนต์ก็แล้วแต่อะ อยากให้คิดเยอะๆนะ อยากให้แบบ เอาแบบ หน้าตัวเองอะไปส่องกระจกดู แล้วค่อยมาบูลลี่ ค่อยทักมาด่าส่วนตัวถ้ามั่นใจว่าแบบ หน้าตาสวยกว่าแน่นอนหน้าตากูดูดีกว่ามึงแน่นอน ซึ่งทุกคนใครก็มองตัวเองดูดีทั้งนั้นแหละมันไม่มีใครอยากให้ใครมาแบบ ด่า เราหรอกถูกปะ เนี่ยไอ้พวกแชทที่ขึ้นขึ้นอยู่เนี่ย คือด่าทำไมก่อน เสพข่าวก็เสพให้มันแบบ มีสติอะครับ เสพเรื่องราวทุกอย่างคือขอแบบมีสติอะ จริงๆ ไม่งั้น น้องมันก็จะโดนอยู่แบบเนี้ยเรื่อยๆ
<coughs> อืม ใช่หนู
ถือว่าสงสารน้องมันเนาะ
หนูหนูติดเรียนเว้ย
ที่ต้องมานั่งรับคำพูดอะไรพวกนี้เรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันมันก็คงไม่มีใครไหวหรอกเอาจริงๆถ้าเป็นไปได้อยากแบบคนที่จะแบบ
หนูไม่ได้โกยเลยอ่ะ เป็นอาทิตย์อ่ะ
จะด่าหรืออะไรอะขอแบบตั้งสติหน่อยเถอะถ้าน้องมันทำผิดจริงอะจะด่าปิงไม่เคยเข้าข้างปิงไม่เคยว่าเลยถ้าจะด่าเพราะว่าผิดก็คือผิด แต่นี่คือน้องมันแบบไม่ได้ผิดอะไรอะทำไมทำไมต้องมาด่ากันขนาดนี้ด้วย มาบูลลี่หน้าตาน้องขนาดนั้นนะทักแชทมาคอมเมนต์เอยอะไรเอย
ค่ะแล้วก็ อันนี้ก็มีคนมาเม้นหนู ว่า หนูไปด่าเขามาตอบก็ตอบกลับเม้นคนคนนึงว่าเขาไปด่าแม่คนที่เขาไม่สวยก่อน
มีเรื่องอะไรอีกไหมพี่จะได้ไปทำงานต่อ
เดี๋ยวพี่ทำเลยก็ได้เดี๋ยวหนูพูดดูพูดต่อเองมันก็มีแต่เรื่องนี่แหละ
โอเค
นี่ค่ะบอกครับ นะ เขาบอกว่าอ่ะไม่ได้ด่าจริงออกมาพูดสิครับอันเนี้ยคือเขาอ่ะ ยอมรับมานะว่าขออนุญาตใช้ช่องตอบนะครับเขาบอกผมไปสองช่องแล้ว ถ้าเขายังอยู่ในนี้ก็ ก็อยากให้เขารับรู้นะ เนี่ยหนูออกมาชี้แจงแล้ว แต่ที่เขาด่าหนูอ่ะก็อย่าลบเมนต์ด้วยนะ อืม แล้วก็ที่บอกว่าหนู มีสร้างแบบ แอคลงแอคหลุม มาแบบด่าเองมา ฮิวตัวเองมานู่นมานี่ตัวเองอ่ะ หนูจะบอกนะว่าหนูไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้น แล้ว TikTok หนูอ่ะ หนูออกแต่ระบบไม่ได้ด้วยถ้าออกก็คือหนูไม่สามารถเข้าได้เลยแล้วคือหนูก็ไม่ได้ว่างจนขนาดที่ว่าไอ้เหี้ยหนูต้องมานั่งแบบ มานั่งเอากระแสเอานู่นเอานี่ วันหนึ่งหนูก็เนี่ยนั่งเรียนเนี่ย ซ้อมบ้างเนี่ย หนูแบบจะเอาเวลาไหนไปทำอ่ะ ก็หนูออกมาชี้แจงหมดแล้ว มีใครอยากจะถามอะไรอีกไหมครับ หรือว่า ติดใจอะไรไหนถามได้เลยนะในในใน stream นี้ถามได้เลย หนูก็ยินดีที่จะตอบ ลองคุยกันดูไหม หนูก็ไม่ได้แบบสนิทอะไรกันขนาดนั้น แล้ว แล้วอีกอย่างคือหนูไม่ได้เล่นสตาร์ทาวน์นานแล้วด้วยนะ หนูไม่ได้เล่นแบบเป็นเดือนอะเดือนสองเดือนอะไม่รู้ whitelist หลุดหรือยัง น่าจะยัง เพราะว่าหนูก็ออกมาเรียนออกมาเล่นอีกเมืองนึงด้วยแบบ เล่นแบบเล่นเล่นเฉยๆอืม วันก่อน วันก่อนหนูที่หนูโดนใช่ไหม คือก็พี่พี่ที่เขาแท็กใน TikTok เขาก็แท็กหนูมาหนูก็นั่งดู หนูไม่มีแบบอารมณ์ซ้อมเลยจริงๆหนูพูดตรง อันนะ แล้วก็มีคนบอกว่าถ้าหนูไม่ไป ด่าบุพการีเขาหรือว่าไปล้อเขาเนี่ย เขาก็ไม่มาบูลลี่หนูอะถูกไหม อืม หนูก็งงว่าหนูไปทำอะไรเขา เดี๋ยวลองฟังดู ว่า
เด็กอะ
เป็นยังไง
แล้วแล้วเหมยลี่อ่ะ
แฟนพี่ไง
โอ้ไว้ก่อนเลยเฮีย
พี่ตอพูดอย่างนี้เสียใจนะเว้ยพี่
ไว้ก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เฮ้ยเขาเสียใจพี่โอ้
พี่ตาชอบ โอ้โห เอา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 ตรงเอาเอาตรงตรงๆมาพูดแบบว่าไม่พูดตรงๆเลยนะ
ไม่เขาไม่เขาเขาเป็นหลานพี่นะพี่ตอส
อ่าไอ้เฮียก็กูก็ตกใจหลานเหมือนกันอะ วันนั้นไปไปเที่ยวพัทยาเนาะไปปีใหม่ หันมาอุ๊ย ตกใจดิผม
อันนี้คือไม่ใช่ช่องหนูนะ
เฮียเอ้ยอยู่ข้างหลังผมด้วย
หนูไม่มีนะ แอคลงแอคหลุมอะไรทั้งนั้นอะหนูไม่เคยมีด้วย
จำใครได้ไอ้แฟนไอ้ฟิกตอนนั้นคบกับไอ้ฟิกไง
หนูเห็นครั้งแรกหนูก็อึ้งเหมือนกันอะหนูก็เลย repost
ฮะ มัน
เฮ้ยพี่ตอสไม่ควรนะผมว่าไม่ควรนะพี่
มึงไม่ควรมึงก็ไม่ต้องพูดหรอกเขือกูจะพูดเรื่องกูตัวกูเนาะ
อืม ทุกคนทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วแหละ หนู หนูไม่ได้มีความจำเป็นที่จะแบบว่าหนูจะต้องไป สร้างแอคหลุมเพื่อมาอวยตัวเองมาฮิวตัวเองหรือว่า มา ด่าเขาเอง หนูไม่มีความจำเป็นเลยจริงๆทุกวันนี้หนูก็ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นด้วย อืม มีมีใครจะถามอะไรไหม หนูเห็นใน TikTok โอ้โหเม้นถามกันเต็มเลย ถามในนี้ได้นะครับ หนูไม่ว่าถามได้เลย หนูพร้อมตอบ แล้วคนที่ว่าหนูก็อย่าลบเม้นด้วยนะ โสดไหม ไม่โสดครับ อืม ก็เนี่ยหนูรอหนูรอคำถามอยู่ว่าจะมีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหม เพราะถ้าหลังจากนี้หนูก็คงไม่เห็นอะไร ไม่มีไม่มีแล้วนะทักมาด่า หนูขอแบบ ไม่เอานะ ถ้า ถ้าเสพถ้าเสพมาแบบว่า ยังไม่ได้รู้กระจ่างจริงๆอะ หนูก็ไม่อยากให้ทักส่วนตัวมาแบบมาโดยตรงหรือว่ามาด่าอะไรอย่างงี้นะ ขอบคุณครับ หาคนกลางไปคุยดูไหม หนู หนูหนูหนูคุยแล้วหนูอยากหนูจะได้อะไรอะ หนูอยากรู้ตรงนี้ อือหือ อืม แค่นี้หนูก็น่าจะมากพอแล้วแหละ คิดว่า ขอบคุณครับ หนูก็หนูก็ไม่กล้าขึ้น stream นะ หนูพุ่งตรง อันนี้หนูก็แบบใจแผ่วๆอยู่เหมือนกัน อืม แต่ถ้าว่างหนูก็จะมา stream เล่นให้นะ ตอนนี้หนูไม่ว่างจริง หนูแบบ มีแบบติดเรียนบ้าง ติดแข่งบ้างนู่นนี่นั่น ไม่มีเวลา แต่ว่ามีคนทักมาบอกว่าให้หนูแบบลองแจ้งดูอย่างเงี้ย หนูก็ไม่อยากแจ้งอ่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เล่นอยู่อ่ะ เขาเขาเล่นแต่หนูไม่ได้เล่นไง หนูก็ไม่อยากแจ้งเขาอ่ะ อืม หนูก็ขอบคุณทุกคน นะครับ ที่ ที่ แบบเป็น คอยฮิวให้หนูด้วย มา stream ตอนแข่ง ได้คือถ้าใครใครใครอยากคุยให้หนูหนูได้เลยนะหนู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 ไม่หนูไม่เกี่ยงนะ แต่แบบบอกบอกบอกหนูแบบหน่อยก็ได้หนูจะได้แบบอยากอยากอยากไปฟังด้วย แต่หนูขอไม่ห้ามความคิดคนอื่นนะว่าหนูหนูไม่บังคับคนอื่นคนนอกหรือว่าคนในนะที่เขาจะคิดว่าเออหนูออกมาแถหนูออกมานู่นมานี่ แต่วันนี้หนูแค่มาชี้แจง หนูพูดไปแล้วนะ แล้วก็หนูจะเปิดย้อนหลังไว้ให้ เผื่อใคร ยังฟังแบบไม่กระจ่าง นะครับ อันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับฟังแล้วก็ส่วนใครที่สงสัยอะไรหนูก็พูดไปหมดแล้ว แต่ถ้ายังจับใจความไม่ได้ก็เดี๋ยวหนูเปิดย้อนหลังไว้ให้นะคะ